ศีลห้านี่ก็เป็นปัญจมหาทาน ท่านบอกว่า เป็นทานที่ไม่กระจัดกระจายเป็นทานมา มีอานิสงส์มาก ศีลห้าก็เป็นปกติของพวกเรารักษา ก็จะไม่มีความเดือดร้อนภายหลัง แต่ถ้าเราไม่มีศีลก็เดือดร้อนภายหลังมัน แต่ผิดปกติแล้วนะถ้าหมดไม่กินเหล้านะผิดปกติไหมนะ คนไม่ปกติก็คือคนผิดศีลนั่นเอง ไปฆ่าสัตว์ก็ไม่ผิดปกติแล้วเห็นไหมไปเบียดเบียน ไปลักของเขาก็ผิดปกติแล้วไปประพฤติผิดในกามก็ผิดปกติแล้วไปพูดเท็จก็ผิดปกติแล้ว ผิดตามความเป็นจริง ไปดื่มสุราเมรัยก็ผิดปกติแล้ว สติปัญญาเราดีอยู่แล้วนะพอกินเหล้าเข้าไปเห็นไหม มันไม่ปกติเลย มันทอนกำลังปัญญาเกิดโรคติเตียนเสียทรัพย์ นะ เกิดทะเลาะวิวาทเหล่านี้มันมีแต่ ทำให้เกิดปัญหาทั้งนั้นเลย